กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางขึ้นมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามื้อนี้ ได้ยินข่าวจากพระอาจารย์ว่า นาคีทางบุรีรัมย์หรือว่านาคีบ้านโนนแก่เพิ่นจะมา ลำมาเลี้ยง เป็นการไหว้ ปู่ย่าตายายเราเทพพญานาคนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เอาน้ำเอาไข่ มาไหว้ครับผมมาเซ่นไหว้ เพราะว่าเพิ่นได้มีโชคมีลาภงวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้โชคได้ลาภก็คือ นาคน้อยเพิ่นมากระซิบบอกพระอาจารย์597ครับผม597งวดนี้เพิ่นก็เลยทำพิธีในการเอาไข่มาเลี้ยง มาไหว้แล้วเพิ่นก็จะขอโชคขอลาภไปอีก นำกันเลยครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาไปท่านผู้ชมไปติดตามไปถาฟังเบิง ไปเบิงเหตุการณ์นำกันครับว่างวดนี้จะได้เลขตัวใดเนาะเพิ่นกำลังล่ำกันครับผม
เต เต
จ้ะ
เผอิญว่าแอดกับฟังเขมรบ่ออกนะครับท่านผู้ชม
เต
มีถามไปเลย จ้ะ
ถามเป็นภาษา
ลูกตา ลูกตาสวงจ้ะจ้ะ
เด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 
สรีตา
ตา
เป็นให้โชคใหญ่นะ
โอ้
ปู่ให้โชคใหญ่
จ้าจ้า
คอมเมนต์มันไม่รู้เรื่อง
โอ้ ไม่รู้เรื่อง แล้วปู่อะไรคะงั้น
ปู่สวง
ปู่สวง
ปู่เอาอ่ะ
เตเตเต
โอ้ปู่ เต
เต
จ้า
ปู่จะให้ทรัพย์ก้อนใหญ่เลยเจ้าคะ
เต
จ้ะจ้ะ
บองจรวน
บองจรวนจรวนเอ้ยจรวนจรวนเอ้ย
เตเตเต เตเตเต
สนมวะสนมวะตา
สนม
เต
นี่นี่นี่มุดมุด
ปู่โปรดลูกหลานด้วยนะปู่นะ
เต
ปู่มาต้องโปรดลูกหลานโปรดลูกหลาน
ลบดุงลบดุงกะ
ตัวเลขที่ปู่เขียนให้มานะคะ2ตัวนะคะท่านผู้ชม2ตัวปู่เขียนให้เป็น35นะคะท่านผู้ชม
โปรดลูกโปรดหลานมั่งนะปู่เด้อ
เดี๋ยวจะรอลุ้นนะคะ
9
โปรดหลานมาค่ะ
3
ค่ะท่านผู้ชม3ตัวนะคะท่านผู้ชม3ตัวคือ937นะคะท่านผู้ชม
เด้อลูกตาเจ้าอันมอเด้อ
เตเตเต
เตเตลูกตา
เต
เดี๋ยวให้แอดมิดไผ่เพิ่นเบิ่งก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งเนาะครับผมแต่ว่าตามที่พอเที่ยงมองเห็นอยู่นี่ก็เป็น937ล่าง35นะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชม3ตัวนะคะ3ตัวคือ937นะคะท่านผู้ชมส่วน2ตัวนะคะคือ3553นะคะท่านผู้ชม
โอ้ยเฮาก็บ่ได้
ใครที่รับชมรับฟัง
ตัวนี้สิ่งคนเจ้ากำลังเตรียมโมชุดโรยเด้อลูกตา
ผู้ชมเนาะ
จ้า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  จำมือกี่พุงตัวติ่งเลยเวชงายลูกตา
รอก่อนพ่อ ก็ไม่เตรียมมาเจ้าค่ะ
จ้าขออภัยเนาะขออภัยเจ้าค่ะ ไม่
พ่อไม่ต้องโกรธลูกหลานนะพ่อ
เอาโอยเครื่องเด้อลูกเอาลูกตากับโอยเครื่องโกนคนเจ้าเด้อ
เอาเถอะมีอะไรโปรด พายลูกหลาน
เอาเถอะไอ้ชื่อกบาลโอ้ยชื่อเด้อเอาแต่กระหมอเต้มันชื่อเต้
นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่ปู่ แสนสิรินาคานาคราชหรือว่า โอ้ของปู่สวงครับปู่สวง
ช่วงนี้มะพร้าวหายากหน่อยครับปู่
เพิ่งมาลงล่างนาคน้อยเนาะ พอดีเพิ่นเขียนให้ครับเป็น937ล่าง35นะครับ937ล่าง35เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะ
มาแล้วครับปู่มาแล้วครับ
มาผ่าให้ท่านเลยเด้อ ผ่าแล้วก็
บักผ่าอัดมีดดิ
ยังเอา
พร้าวแห้ง
แห้งดงตุ้มเอาลูกเอาดงตุ้ม
แล้ว พระแม่กาลีจะเปิดล้างธรณี
เปิดล้างธรณี ส่วนมะพร้าว
มีหลอดบ่ละบัด
ตามจริงพอเที่ยงกะเอ่ยผิด ผู้ผิดนามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตามจริงบ่แม่นปู่แสนสิริครับจะเป็น
เอานี่ก็ได้ผ่าให้หมดเลย
กับเฉาะแล้วเฉาะมาให้
ปู่สวงครับ
ยังเฉาะมาอยู่
ตามที่เพิ่นบอกว่าเป็นปู่สวงครับที่มาลงเนาะ
เอาให้ปู่ก่อน แล้วลูกดึงปอกเปลือกให้หมดนะพ่อ ลูกดึงปอกเปลือกให้หมด แล้วก็เหลือน้ำเหลืออะไรเนี่ยปอกเปลือกให้หมด ค่ะ ปอกเปลือกให้หมดนะพ่อ เดี๋ยวจะล้างอันนี้ให้จะเปิดขายให้
ถือมาหน่อยแค่
ตรจดเฮยเนาะลูกตาเนาะโอ้ตรจดเฮยลูกตา
หาจนมากับบ่มี
คนขาตะคนคนหิวคน
อร่อยไหมครับปู่
937 และ 35
อันปูเอ้ยปูแม่บอกพักหน้าบอกข่าวเด้อเอาให้จ้าจ้าแน่
เข้าไปพูด
ให้แล้ว
แรงมือเสน่ห์เอ้ย
พี่
จ้าจ้าเด้อปูเด้อ
พี่
นี่นะคะท่านผู้ชมคือ
พี่ประฝน
ลูกหลานใต้ลูกหลานใต้เข็มอะไร
ดำหรือว่าปู่แสนสิรินาคานาคราชในวันนี้นะคะท่านผู้ชม
อิสนามะกะตะฮักสนามะกะตะฮัสนะกะตะฮะ
ปูสวง
จะมาเอาน้ำมะพร้าวไง ผ่าเลยพ่อ ผ่าไอ้ชอบเอาน้ำมันมา
ออกจากออก
ลูกอลงตรงบ้านเอง
ลูกตาสวง
มะพร้าวอดงอดงอดงผ่ามาเลย
โอดง ข้าว
พ่อเฉาะเลยผ่าไอ้ปอก แบบเนี้ย แบบนี้มา เปิดอย่างนี้มาเลย
เปิดแล้ว
โอเคเอามาเลยค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมจะเป็นศาลของพ่อปู่แสนสิริ อาสมพ่อปู่แสนสิรินาคานาคราชเนาะครับเนาะคำว่าศาลกระบแมนครับมันจะเป็นอาสมพ่อปู่แสนสิริ นาคานาคราชครับผมที่เป็น องค์พญานาคเก้าเศียรหรือว่าปู่ดำนี่แหละครับผม ปู่ดำที่พ่อเทืองครั้งหนึ่งพ่อเทืองได้นำ รูปเหมือนของเพิ่นเพื่อมาไว้ให้ชาวบ้านหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้ทำการ กราบไหว้บูชาครับผม แล้วก็ได้อัญเชิญโดย ปู่388ครับอัญเชิญปู่แสนสิริเพิ่นเขา ล่างเพิ่น ครับผมมื้อนี้ก็มีพิธีในการเลี้ยงไข่ครับผมท่านผู้ชมเพราะว่ามีโชคมีลาภกันงวดที่ผ่านมา เนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นมากระซิบพระอาจารย์ครับผมพระอาจารย์องค์น้อย พระอาจารย์องค์น้อยบัดนี้เพิ่นกามากระซิบเพิ่นก็บอกว่า597ครับซึ่งเกือบ3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมถ้าเปลี่ยนเป็น579นี่ตรงเป๊ะเลย3ตัวเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าหลายคนหลายท่านที่เพิ่นหมุนไปหมุนมาเพิ่นได้ทั้ง3ตัวตรงๆก็มีครับบางคนก็ถูกตัวจังซี่เนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็ได้ตัวได้หยังจังซี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้ทำพิธีในการนำไข่ไก่ประมาณ600กว่าฟองครับผม600กว่าฟองเนาะเพื่อมาไหว้ให้ปู่แสนสิริ แต่ว่าที่เพิ่นบอกนั่นตามจริงจะเป็นนาคน้อยครับแต่ว่าคือ เพิ่นเป็นพระภูมิเจ้าที่องค์ใหญ่กว่าหมู่ที่สุดในนี้ก็คือปู่แสนสิริครับผมก็เลยต้องมาไหว้ปู่แสนสิริก่อนที่เฮาจะเดินทางไปไหว้ เป็นนาคน้อยอยู่ทั้งฝ่ายทั้ง กุฏิของพระอาจารย์องค์น้อยครับผม มาครับท่านผู้ชมพระเจ้าจะพาไปเบิ่งตัวเลขที่ ปู่เพิ่นว่าปู่สวง ครับเอาครับท่านผู้ชม จะเป็น937 937 2ตัวนี้จะเป็น3หาเด้อครับเบิ่งดีๆครับเห็นบ่ ท่านผู้ชม35 937 937 35ท่านใดชื่นชอบ ตัวเลขกะอย่าลืมเด้อครับอย่าลืม เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับอย่าใส่ความจำถ้าจำมันจะลืมครับผม ให้เอาสมุดปากกามาจดไว้เนาะ937 937แล้วก็35ครับ อุ้ยมีเลข3คือกันครับของปู่แสนสิริโอปู่สวงเพิ่นให้ก็ได้เนาะ พออยู่หน้าศาลปู่แสนสิริก็คิดว่าแต่นาคือว่าแต่ปู่แสนสิริ937 937แล้วก็35ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้เด้อครับท่านผู้ชม พอเที่ยงกาจะว่าจะความเก่าละครับขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมเขามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปมันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งทั้ง นาคน้อยอยู่ทั้งคุณครับเพราะว่าเห็นไข่ทั้งรถอีกหลายอยู่ครับเพราะว่าจะนำไปไหว้ เอาไปเลี้ยงเอาไปถวายให้นาคน้อยฟัง ทั้งกุฏิของพระอาจารย์องค์น้อยเนาะไปครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกครับผม นี่เป็นบริเวณของวัดเนาะ จะมีแต่ป่ายางส่วนหลายครับ